สวัสดีครับผมเป็นแอดมิน TS3BK นะครับผม วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการเปิดการเช่า TeamSpeak 3 นะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมให้เราคลิกคำว่า Register เพื่อเข้าไปสมัครสมาชิกนะครับผม ถ้าเราสมัครเสร็จแล้วนะครับผมให้เรา มากดคำว่า Login นะครับผม พอกดคำว่า Login ก็จะเข้ามาสู่หน้าระบบ control นะครับผมให้เราป้อน user กับ password ที่เราได้สมัครไปนะครับผม เราป้อนเสร็จแล้วนะครับผมให้เรากด Login นะครับผม พอ Login เสร็จนะครับผมจะเข้ามาสู่เป็นหน้า ใน ระบบต่างๆของระบบสมาชิกนะครับผมให้เรากดคำว่าเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดนะครับ เรากดคำว่าเปิดใช้บริการนะครับผม จากนั้นก็จะมีเป็นแพ็กเกจขึ้นมาให้นะครับผมว่าเป็นแพ็กเกจ5 user แพ็กเกจ10 user นะครับผมราคาก็ตามที่ขึ้นเลยนะครับผมว่าเราจะเลือกเอากี่ user นะครับผม ในที่นี้ผมจะเป็น ID ทดสอบผมจะเลือก5 user นะครับผมจากนั้นเราก็กดคำว่า BUY นะครับผมบัตนะครับ จากนั้นนะครับผมมันก็จะเด้งขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งมีให้ป้อนพอร์ตนะครับผมแนะนำให้เป็นตัวเลข4หลักนะครับผม จากนั้นเราก็กดคำว่า Buy Now นะครับผมแล้วกดคำว่าตกลงนะครับ ครับผม พอตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ก็จะทำการ run ระบบ auto เปิดการใช้งานให้แล้วนะครับผม ในที่นี้เราต้องเอาคำว่าโทเค็นยาวๆนี้นะครับผม เอาเข้าไปกรอกใน TeamSpeak 3 ด้วยนะครับผมเพื่อให้เราเป็นเซิร์ฟเวอร์แอดมินนะครับผม